ก็มาพบกับ 1911 กระบอกเล็กฉีดน้ำได้นะครับ ราคาน่ะจับต้องกันได้ แล้วก็ในตัวรูปนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบคัดปอก เอ้ยไม่ใช่คัดปอกเลย ค้างสไลด์ตัวไกปืนได้แล้วประมาณ ก็จะได้อย่างนี้ ผมเคยรีวิวไปเป็น M1911 กระบอกไซส์มินิราคา 69 บาทใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ คือเขาจะเอาอันนี้ลงใช่ไหม แต่1911ตัวนี้น่ะเขาจะกดตรงนี้ แล้วก็จะคัดปอกได้ แล้วก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าต้องมีน้ำ แล้วก็ M1911 กระบอกนั้นน่ะ คือต้องกดตรงสุดๆปืนตรงนี้แล้วก็ยิงได้ถึงจะยิงได้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้น่ะ ไม่ต้องกดก็ยิงได้ครับ นี่ครับ สำหรับใครที่อยากได้ใน TikTok ก็มีนะครับ เราจะมาสอนวิธีการใส่น้ำนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้ชักตัวนี้ออกมาก่อนอย่างนี้ แล้วก็ให้เอาน้ำอันนี้ออกมา แล้วก็ให้เอาน้ำอะไร แล้วก็ให้เอาน้ำน้ำเปล่ามาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอามาใส่ก่อน มา เรียบร้อย ถ้าเราใส่น้ำเสร็จแล้วนะ เราจะ เอาไอ้พลาสติกตรงเนี้ย ปิดเข้าไปแล้วเราก็จะกดตรงนี้แล้วมันก็จะค้างสไลด์ให้ แล้วก็ยิงได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใส่น้ำเต็มน่ะ อย่างแบบผมน่ะ มันจะ ยิงได้นานราคาถามว่าเท่าไหร่ก็คือจับต้องกันได้นะ หลักสิบเหมือนกันแต่ถ้าไปซื้อในงานวังตอนนั้น คือเขาลดให้เป็นประมาณสัก35 บาทนะครับถ้าซื้อในงานวังนะ นี่ แล้วก็ยิงได้นานกว่าเดิมด้วยนะครับถ้าใส่น้ำเต็มนะ จะเอาไว้เช็ดโต๊ะหรือจะเอารดน้ำดอกไม้อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็ขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะ M1911 นะครับ ป่ะ